ก้าวเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ เส้นทางของนักสำรวจผู้ไม่ย่อท้อ เรียบเรียงโดย รักษ์ บุญมี ครีเอเตอร์ โลกหลังน้ำท่วมมักเต็มไปด้วยร่องรอยความยากลำบาก ทรายเปียกชื้น และเศษไม้ที่ถูกพัดพามา ทว่าในช่วงเวลาเช่นนี้เองที่เราจะได้เห็นความหมายที่แท้จริงของคำว่า การเคลื่อนไหว และการค้นพบ ลองมองดูเจ้าเหมียวส้มนักสำรวจที่หาดใหญ่ มันสวมเป้ใบเล็ก ราวกับเป็นผู้แบกความหวังไว้บนบ่า แม้พื้นทรายจะยังเปียกปอนจากการหลากของน้ำ แต่เท้าเล็กๆ เหล่านั้นก็ไม่รอให้ทุกอย่างแห้งสนิทเสียก่อน มันก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยจังหวะที่เด็ดเดี่ยว แต่เงียบสงบ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำที่ค้างอยู่ ทำให้ทรายทุกอณูเปล่งประกายคล้ายสัญญาของวันใหม่ ชีวิตของเราก็เช่นกัน บางครั้งเราต้องเผชิญกับอุทกภัยที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ที่สิ้นสุด หรือความฝันที่พังทลาย เราอาจรู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความชื้นแฉะและความไม่แน่นอน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการก้าวเดินต่อไป การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยหลังวิกฤต คือการประกาศว่าเรายังไม่ยอมแพ้ เจ้าเหมียวหยุดลงที่กองไม้ผุๆ เพื่อดมกลิ่นดอกไม้ป่าสีสันสดใสที่เบ่งบานอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง นี่คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบ ที่บอกเราว่าความงดงามและความหวังไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่มันอาจปรากฏตัวในสถานที่และเวลาที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความหวังนั้นคล้ายกับดอกไม้ป่าดอกนี้ มันสามารถผลิบานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด และเราทุกคนล้วนเป็นนักสำรวจ ผู้จะต้องออกเดินเท้าและใช้สายตาที่เปิดกว้างค้นหามัน บทสรุปที่กินใจ แม้ว่าคุณจะเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ในชีวิตแบบไหน ขอให้คุณจดจำภาพของเจ้าเหมียวนักสำรวจตัวนี้ไว้ การตัดสินใจที่จะผูกเป้แล้วเดินไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่ากลัวที่จะเท้าเปียก อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ และที่สำคัญที่สุด จงจำไว้ว่า แม้ในกองซากปรักหักพัง คุณก็จะยังสามารถพบดอกไม้แห่งความหวังได้เสมอ ก้าวต่อไปอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วเงยหน้ามองฟ้า เพราะแสงสว่างยามเช้ากำลังรอคุณอยู่ แฮชแท็ก ก้าวต่อไป แฮชแท็ก พลังบวก แฮชแท็ก สู้สู้นะ แฮชแท็ก ความหวัง แฮชแท็ก ชีวิตคือการเดินทาง